สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม อ่ะมากันที่เรื่องจากเมล
ครับผม
ยังไงวันนี้
เป็นเรื่องของคุณรุ่งแจ้งครับเดี๋ยวขอเรียกว่าคุณรุ่งแล้วกัน
ครับ ได้ฮะ
ชื่อเรื่องทุ่งอาถรรพ์ครับ
ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณปีสามแปดสามเก้าเนี่ยพี่
อืม
สมัยนั้นคุณรุ่งยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
ก็พักอยู่ที่กรุงเทพในค่ายทหาร
อืม
ก็จะคบกลุ่มเพื่อนเนี่ยอยู่ประมาณสามสี่คนจะมีคุณรุ่งคุณตัน คุณยันและคุณวีซึ่งยันกับวีเนี่ยเป็นพี่น้องกันคุณวีเป็นคนน้อง
ครับ
ช่วงนั้นก็ ช่วงวัยรุ่นอ่ะก็จะเฮียวเฮียวห้าวๆกันหน่อย การไปเที่ยวของกลุ่มเนี้ยก็มักจะไปตกปลาหรือไปยิงนกกัน
อืม
แล้วมีอาทิตย์หนึ่ง สุดสัปดาห์เนี่ยจะเป็นวันหยุด ตันน่ะก็เป็นคนอยู่จังหวัดนครนายก
ครับ
ก็ถามกันว่าเฮ้ยถ้าอาทิตย์เนี้ยไม่ได้ไปไหนกันไปเที่ยวเล่นบ้านกูเปล่า
อืม
หยุดวันหนึ่งไปวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็ได้วะทุกคนก็เออไปมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวนี้เบื่อเบื่อก็ไปสักหน่อยแล้วกัน
ครับ
การเดินทางก็จะไปใช้รถกระบะของคุณตันนี่แหละไปกัน ก็วันรุ่งขึ้นก็ออกเดินทางกันตั้งแต่สิบโมงเช้า ประมาณเที่ยงกว่าๆก็ใกล้ถึงตัวอำเภอบ้านคุณตันแล้ว
ครับ
อยู่ดีคุณยันเนี่ยก็เอ่ยปากขึ้นมาว่าเฮ้ยมาเที่ยวบ้านไอ้ตันเนี่ยหลายรอบแล้ว
อืม
ครั้งเนี้ยไป ขับอ้อมแวะชมนกชมไม้สักหน่อยเว้ยกูเบื่อเบื่อตันก็เออได้เดี๋ยวขับเล่นสักหน่อย ก็ขับไปไปเส้นทางรอง
อืม
ซึ่งเส้นทางเนี้ยก็ไม่ได้กันดารไม่ได้ เป็นถนนลูกรังอะไรเป็นถนนลาดยางปกติสองเลน
ครับ
บริเวณรอบข้างเนี่ยก็เป็นทุ่งนากว้างเลย ก็ขับไปได้สักพัก คนในรถเนี่ยทุกคนที่ไม่ได้เป็นคนขับเนี่ยก็เริ่มดื่มแอลกอฮอล์กันแล้ว
อืม
ซึ่งคุณรุ่งบอกว่าสมัยนั้นยังไม่มีกฎหมายที่ห้ามคนนั่งดื่ม
อืม อืมอืม
ก็ดื่มไปเปิดเพลงเสียงดังเปิดกระจกพูดตะโกนคำหยาบอะไรไปกันระหว่างทาง
ครับ
พอลักษณะใกล้ถึงบ้านเนี่ยคุณตันอีกคนก็อ่ะเริ่มดื่มอีกคนละเพราะว่าใกล้ถึงบ้านแล้ว
อืม
คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก ขับไปขับมาสักพักอ่ะคุณรุ่งสังเกตได้ว่า เหมือนท้องฟ้ามันอึมครึมแปลกๆแล้วมันเงียบเงียบผิดปกติ
อืม
ไม่มีเสียงลม ไม่เห็นผู้คนสัญจรระหว่างทาง
ครับ
ซึ่งเวลามาผ่านเส้นเนี้ยจะเห็นรถสวนบ้างคนเดินปั่นจักรยานอะไรทั่วไป
อืม
พอขับได้สักพัก คุณยันเนี่ยก็เริ่มพูดว่าเฮ้ยเบื่อแล้วว่ะ กลับบ้านดีกว่า
อืม
แต่คุณตันพูดว่าเฮ้ยกู จำทางออกไม่ได้ว่ะ
อืมอ้าว
ทุกคนก็เฮ้ยนี่มันแถวบ้านมึงนะ
เออ
ทำไมมึงจำไม่ได้วะ เฮ้ยกูไม่รู้จริงว่ะอยู่ดี มันเป็นทางไม่คุ้นว่ะ คุณรุ่งก็แนะนำอ่ะขับขับไปก่อนเดี๋ยวเจอคนอ่ะค่อยถามทาง
ครับ
ก็ขับไปได้สักพัก เหมือนเห็น นกตัวสีดำ ตัวใหญ่ๆ
อืม
ตาสีแดงแต่คุณรุ่งบอกว่ามันไม่ใช่อีกาแน่นอนอ่ะ
อืม
เพราะถ้าอีกามันจะเออลักษณะมันจะชัดเจนแต่นี้เป็นนกอะไรก็ไม่รู้
ครับ
บินมาเกาะอยู่กลางซากปรัก กลางคันนาเนี่ยแหละ
อืม
พอเห็นอย่างนั้นคุณยันเนี่ยเขาเป็นคนชอบยิงนกอะไรเงี้ยเห็นก็ เฮ้ยตันปืนมายืมดิเดี๋ยวเนี่ยยิงนกเป็นกับแก้มคืนนี้กัน
เออ อา
ตันเห็นดีเห็นงามว่าอ่ะยื่นปืนไปเพราะเป็นข้าราชการทหารเนี่ยก็พกปืนไว้อยู่แล้ว
ครับ
คุณยันเนี่ยนั่งหลังคุณรุ่งก็เฮ้ยรุ่งหัวหลบหน่อยดิเดี๋ยวกูจะยิงนก ก็เอาปืนเนี่ย เล็งไปทางนอกหน้าต่างยิงปั้ง
อืม
ทุกคนเห็นนกโดนยิงขนกระจุย
ครับ
วีเนี่ยก็รู้งานถอดชุดถอดกางเกงกระโดดลงน้ำไปตูม
อืม
คุณรุ่งเห็นแล้วก็เออน้ำน้ำลึกน่าดูนะ วีก็ว่ายไปเก็บซากนก จังหวะที่หันกลับมาจะขึ้นรถเนี่ยอยู่ดีวีตะโกนเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนดึงใครก็ไม่รู้ดึง
อา อา
ทุกคนอยู่บนรถก็เห็นตกใจเฮ้ยอะไรมันจะดึงวะ
ครับ
ยันเนี่ยคนเป็นพี่ก็กระโดดลงไปช่วย สภาพก็คือ ได้แต่พยุงเอาขึ้นมาไม่ได้ก็เหมือนจะจมไปด้วยกันทั้งคู่
อา อา ครับ
คุณรุ่งเห็นอย่างเงี้ยก็ ตกใจแล้วนึกอะไรทำอะไรไม่ออก คุณรุ่งบอกว่าเขาอะพกท้าวเวสสุวรรณไว้ตั้งแต่เป็นเด็ก
อืม
พอเห็นอย่างเงี้ยก็ พนมมือขอปู่ท้าวเวสสุวรรณอธิษฐานว่าแบบเพื่อนผมจะตายแล้วช่วยด้วยครับ
อืม
พอสิ้นเสียงคำอธิษฐานนะ สภาพสองคนนั้นคือแบบ เอามือชันเข่าแล้วก็ยืนขึ้นมา
ครับ
สิ่งที่เห็นคือน้ำมันสูงระดับแค่ ปลายหน้าแข้งแค่นั้นเอง
อืม
ทุกคนก็สงสัยว่าสภาพเมื่อกี้มันคืออะไรเหมือนจะเห็นจมน้ำอยู่นี่อยู่ดีมายืนเป็นปกติได้ยังไงกัน
ครับ
สองคนนั้นก็เดินขึ้นมาในรถสภาพวีก็คือแบบหน้าซีดตัวสั่น
อืม
ก็แบบเออ กลับบ้านกันก่อนดีกว่า ก็ขับไปได้สักพักก็เริ่มเห็นคนอยู่ดี คุณตันเนี่ยก็เริ่มจำทางได้แล้วก็ไม่ได้ถามทางอะไรกัน
ครับ
พอมาถึงบ้านเนี่ยวีก็สภาพ ไข้ขึ้นตัวสั่น สรุปไปสุดสัปดาห์นั้นก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรกัน
อืม
พอเช้าวันถัดมาเนี่ยก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้ผู้ใหญ่บริเวณนั้นฟังกัน
ครับ
ก็เหมือนได้คำตอบมาว่า ไอ้นกตัวที่เห็นนะเป็นเหมือนบริวารของเมืองลับแล
อืม
พอเราไปยิงอะไรเงี้ยก็เหมือนไปลบหลู่เลยเจออาถรรพ์
อืม อืม
ส่วนซากนกอ่ะคุณรุ่งบอก จังหวะที่เหมือนโดนดึงลงไปอ่ะไอ้ซากนั้นอ่ะมันก็จมลงน้ำหายไปเหมือนกัน
ครับ
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงกันแน่
อา ก็คือ
เรื่องก็อย่างเงี้ยฮะ
เหมือนเป็นบริวารของเมืองลับแลไปยิงเขา แล้วพอจะไปเอาซากเขากลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นเหยื่อเสียเอง
ครับ ครับ
เออ จากความลี้ลับอาถรรพ์อะไรต่าง ๆ ก็ว่ากันไป ไอ้การที่ไปอย่างงี้นะ ไปเจอ
นกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ต้องไปยิงมันก็ได้มั้ง
กับแก้มพี่
กับแก้มไปซื้อเอา นะทีก็ซื้อได้ก็ซื้อ
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ตามชนบท ห่างไกลความเจริญ
ครับ
อันนั้นพอเข้าใจได้แต่เนี้ยเหมือนว่าแหมก็มีเพียบพร้อมซะทุกสิ่ง ไม่ใช่เอะอะเอะอะอะไรเห็นอ่ากับแก้มกับแก้มกับแก้มยิงอะไรอย่างมันก็ดูเออ
ห้าวพี่วัยรุ่นด้วย
เนาะผมว่านั่นแหละก็ไปไหนมาไหนนะโดยเฉพาะในพื้นที่ตามต่างจังหวัดเรื่องของการเคารพสถานที่ อันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เราต้องเคารพสถานที่
ครับผม
เราจะได้ไม่ต้องมามีไปเจอคือถ้าเจอแค่หลอกแค่พอให้ตกใจยังพอเข้าใจได้แต่บางทีเนี่ยมันมันจะลามไปถึงการแบบ
เอาถึงชีวิตนะฮะ
สูญเสียก็มีเหมือนกันไงเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันมันจะ
ครับ
เจออะไรมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาชีวิตของเราไปเสี่ยงดีที่สุด
ครับผม
อ่ะขอบคุณด้วยนะฮะที่ส่งเมลเข้ามาที่ theghostradio thailand at gmail dot com อย่างที่บอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็พิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแบบนี้นี่แหละ
ครับ
ช่วงท้ายรายการนะครับทั้งเจหวีแล้วก็น้องแบงค์นะครับสลับสับเปลี่ยนกันคนละหนึ่งวันมาถ่ายทอดเรื่องจากเมลนะครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ